เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะมา ถาม ผอ.
สั้นหรือยาว
การมื้อนี้ก็คือพี่น้องทางจังหวัดระยอง โดยการนำของท่านเจ้าคณะอำเภอ อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดระยองครับ ได้นำถุงยังชีพนะครับ มาซอยพี่น้องที่ประสบภัย โดยเฉพาะทั้งพี่น้องทหารนะครับ จำนวน 300 ชุด และอีกส่วนหนึ่งกับพี่น้องชาวอำเภอบึงบูรพ์เฮาครับ พี่น้องชาวอำเภอบึงบูรพ์ก็ได้มาสมทบ ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆ ที่ทางระยองเฮ็ดเกิดขึ้นนะครับ เป็นไปได้พื้นที่แต่ละตารางนิ้วของเฮาอย่าให้มันเสียหายไปไสครับ เก็บรักษาไว้ให้ชั่วลูกชั่วหลานพุ้นล่ะครับ ถือว่าเป็นสิ่งดีๆ ครับ ถ้าเป็นไปได้ ถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมนำพุ้นล่ะครับ ครับผม
มอบให้ทหารและก็ประชาชนที่ได้รับผลจาก
ภัยสงคราม
ภัยสงคราม เพราะว่าทหารเป็นกำลังของชาติสำคัญ ประเทศชาติศาสนา พระมหากษัตริย์จะอยู่ได้ต้องอาศัยทหารเป็นแนวหน้า เป็นผู้นำ ทำให้ประเทศชาติอยู่ร่มเย็นเป็นสุข พอเห็นความสำคัญตรงนี้ก็ คณะสงฆ์อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง แล้วก็คณะสงฆ์ แล้วก็ญาติโยมอำเภอบึงบูร
จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษร่วมกัน
เป็นอาจารย์ ท่านมาเลย ท่าน
ยกขึ้น
ยกขึ้น
ยก ยกตรงตั้งแต่ตรง
ยกแตะ ยกแตะ
ทั้งหมด
ยกทุกอย่างครับท่าน
ผมจับมือได้ครับ ก็แตะมือเลยครับ
ยกคน ยกคน